คลี่ตะกรุดเก๊นะ แบบนี้นี่ หัวเนี่ยจะเป็นทองคำ ทองคำแท้ นี่ เขาส่วนมากเขาจะแปะไว้มุมๆนะ แต่เช็คได้ก็คือเช็คเป็นทองคำแท้นี่แบบนี้ นี่ดูคนมันทำนะ นี่ นี่ อันนี้ผ่าไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งที่
หนึ่งฟังครับ
เออ หนึ่งฝั่ง เผื่อ เผื่อเขาจานรักนะจุ๊บๆข้างใน เนี่ยเนี่ย อืม ปึ๊บ อืม อืม เนี่ยส่วนมากที่เจอเป็นทองคำทองคำเขาจะหุ้มไว้แค่ภายนอกเห็นปะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยพอแงะออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปหลอกขายกันว่าเป็นตะกรุดทองคำ อืม ถึงข้างนอกเก๊ไม่เป็นไร แต่ข้างในเป็นทองคำนะ นี่เขาว่า เห็นปะ เนี่ยจะหุ้มไว้บางๆนิดเดียว อืม แล้วก็หลอกกันไป นี่ เนี่ยอันนี้ทองแท้นะ ขูดแล้วเนี่ยเป็นทองเลยแหละ เห็นปะ บางนิดเดียว อืม แต่ข้างในเห็นไหม อะไรก็ไม่รู้ อืม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม ดูดิเผื่อมีจาน
แล้วตรงกลางที่เป็นทองอาจารย์
อืม เนี่ย ตรงนี้อ่ะ
โอ้
เนี่ย เนี่ย บางดอกก็จะเจออย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย จะเปิดเปิดแล้วก็ดูว่าเนี่ยเป็นทองเห็นไหม เขาก็เสียบเข้าไปไง เนี่ยเห็นไหม นี่นี่นี่เป็นแผ่นบางๆนิดนึง
อื้อหือ
นี่เห็นไหม โอ้ย เนี่ยเห็นไหมข้างในเป็นทองนะครับ ถึงว่า
โคตรเจ๋งเลย
อุ้ยเหี้ย นี่
กลางดอกทำให้ดูว่าเป็นจริง
เออเห็นไหม
เสร็จ
อะไรของมัน อืม อันเนี้ย แต่อันเนี้ยเป็นทองแท้นะ อืม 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 เข้าใจทำกันเนาะ คนเรา
นี่วิธีเปิดโปงนะ
อืม เดี๋ยวมา report ฉันยุ่งเลย เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ดูตะกรุดดิ นี่ ดูที่มีรักนะ จุ๊บจุ๊บหรือเปล่า เห็นไหม มันก็ม้วนม้วนส่งเห็นป่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรเลย นี่ นี่แหละเขาว่า นี่ ระวังโดนหลอกนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ